ตามมือนะคะ ชาเย็นนะคะ เราจะอบประมาณสัก 15 นาทีนะคะ 15 นาทีนะคะ นาทีนะคะแล้วเราจะมากรองกันนะคะ กรองชาออกนะคะ นะคะ แต่ว่าจะ ตวงสัก 2-3 รอบนะคะ ลองตวงน้ำตาลไปก่อนนะคะ ว่าให้มันมีแค่รสชาติหวานที่มันให้น้อยที่สุดนะคะนี่ใช้น้ำตาลหล่อของกล้วยนะคะ น้ำตาลหล่อของกล้วยนะคะ ก็หวานกำลังพอดีนะคะ แต่ก็หวานน้อยอยู่ดีนะก็ไม่ได้หวานมากอะไร ไม่ได้หวานโดดอะไรขนาดนั้น นะ กำลังดีเลย เราไม่อยากกินหวานอะไรมากนะถึงเราใส่น้ำตาลหล่อของกล้วย นะคะ ใส่น้ำตาลทั้งหมด 6 ช้อนโต๊ะนะคะ ก็ทั้งหมด 6 ลูกนะคะ ลูกใหญ่ทั้งนั้นเลยนะคะ เยอะเหมือนกันนะคะ ดูนะ กำลังดีเลยนะคะ น้ำตาลหล่อของกล้วย 6 ช้อนโต๊ะนะคะ แล้วก็มะนาว 6 ลูก น้ำมะนาวเยอะมากเลยนะคะ เปรี้ยวด้วย อร่อยอร่อย เราจะกรอกน้ำไปกินเองนะคะ น้ำชาเย็น ชามะนาว เราใส่น้ำเย็น น้ำแข็งนะ อร่อยสดชื่นนะคะ แล้วก็ ไม่หวานมากด้วยนะคะ เป็นน้ำตาลหล่อฮังกล้วยนะคะ แคลอรี่ 0% นะคะ คนปกติก็กินดีนะคะ